สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ พบกับน้ำหนึ่งเพชรยนต์รถมือ 2 คัดเกรด ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆ ที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ คลิปนี้ค่ะน้ำหนึ่งพามารับชมนะคะ รถเข้าใหม่อีกหนึ่งคัน จะบอกว่าคันนี้นะค่าตัวคุ้มมากกับ Toyota Vios 1.5 ตัว High ค่ะ ถือว่าเป็นตัวท็อปสุดปี 2021 ค่ะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ประมาณแสนกว่าๆเนาะนะคะ150,000ใครที่สนใจนะคะ ตัว High ตัวท็อปเลยปี 21 ตัวนี้นะคะออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ 789,000 เลยคันนี้ก็ปรับราคาลงมาค่ะ เหลือเพียงแค่ 399,000 เท่านั้น และตอนนี้น้ำหนึ่งอยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์ค่ะสำหรับบริษัทเพชรยนต์นะคะ อยู่โซนด้านหลังนี่มาถ่ายตรงแอบๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็มีรถเข้าใหม่แล้วก็เมื่อกี้นะคะ มีรถลงจากรถเทรลเลอร์นะคะ มาหลายคันเลยไม่ว่าจะเป็นรถกระบะ4ประตูตัวเตี้ยนะคะคลอส วีออสยาริสแล้วก็ Fortuner เข้ามาใหม่เพียบเลยเนาะนะแต่ว่าคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่เข้ามาใหม่นะจะบอกว่าอยู่ในขั้นตอนการเก็บงานการปรับสภาพค่ะภายในก็ยังไม่เรียบร้อยนะคะแต่ว่าโครงสร้างตัวรถโครงสร้างเดิมเดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพารับชมรอบๆคันสำหรับ Vios คันนี้อย่างที่บอกออกห้างป้ายแดง 789,000 คันนี้เหลือเพียงแค่ 399,000 ก่อนหน้านี้น้ำหนึ่งถ่ายตัวมิดปี 21 ไปนะ 399 เหมือนกันซึ่งเป็นตัวรองท็อปแต่ตัวนี้ได้ตัวท็อป ตัวนี้ได้ตัวท็อปค่ะปี 2021 เหมือนกันนะคะเดี๋ยวเดินวนรอบๆคันสักนิดนึงค่ะใครสนใจนะคะรถเก๋งขนาด เล็กนะคะก็ตัวนี้นะเครื่อง 1,900 ขับขี่ในเมืองสบายๆขับออกต่างจังหวัดก็ได้นะคะตัวนี้เป็น Vios อะไรหาง่ายรถตลาดค่ะซื้อง่ายขายคล่องนะคะสำหรับ Toyota Vios คันนี้ตัวท็อปสุดด้วยภายในได้เป็นเบาะหนังนะคะแล้วก็ ตกแต่งภายในได้เป็นสีแดงเลือดนกนะมีกล้องมองหลังขณะถอยจอดนะกล้องบันทึกภาพหน้ารถแล้วก็ล้อแม็กนะได้แม็ก5ก้านแบบนี้แม็กแบบนี้คือแม็กตัวท็อปนะคะก็ตัวนี้นะคะเดี๋ยวพารับชมนะทีละมุมทีละจุดเลยแล้วกันนะคะแต่ว่าตัวนี้เป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะพี่จ๋าเดี๋ยวถ้าเก็บงานปรับสภาพแล้วว่างอยู่น้ำหนึ่งจะมารีวิวให้ได้รับชมกันอีกด้วยนะคะแต่ว่าไม่รู้นะว่าจะว่างไหมนะคะเพราะว่าเดี๋ยวน้ำหนึ่งลงคลิปนี้ไปถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาได้ตามเบอร์ด้านล่างค่ะ 096-198-4963 ค่ะมาเริ่มจากด้านหน้ากันเลยคันนี้นะคะด้านหน้าได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอกคู่หน้าไฟ Daytime Running Light นะคะเลขทะเบียน 9 กไก่ดชดา 2795 กรุงเทพมหานครค่ะฝากระโปรงนะคะสันเหลี่ยมคมนะพี่จ๋าดูสภาพตัวรถนะนี่ สนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะคะล้อแม็กนะคะในส่วนของแม็กนะได้เป็นแม็ก 5 ก้านนะคะได้เป็นสี two-tone นะคะแม็กสีรู5ก้านดิสเบรกนะคะ4ล้อเลยนะสำหรับตัวท็อปสุดไฟหน้าโปรเจคเตอร์อันนี้คือไฟเดิมไฟ daytime ไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะกระจกมองข้างค่ะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าด้วยนะคะคันนี้เป็นรถแรกเข้านะคะยังไม่ได้ถึงขั้นตอนการเก็บงานหรือว่าปรับสภาพยังอยู่ในขั้นตอนการปรับสภาพอยู่นะคะอ่ะมาดูในส่วนของซุ้มล้อด้านใน นี่ค่ะ อ่ะนี่คือ ล้อแม็กนะคะ แม็กจะได้ลายนี้เลยนะคะแม็กขอบ15นิ้วนะ แม็กขอบ15นิ้วนี่ค่ะอ่ะมาดูที่เปิดด้านนอกกันแล้วก็ตัวท็อปสุดอีก1จุดนะคะที่สังเกตได้ก็คือด้านที่เปิดด้านนอกได้เป็นโครเมียมนะคะที่เปิดด้านนอกได้เป็นโครเมียม ภาษีพรบนะคะก็ต่อให้นะคะตัวนี้นะคะมาดูภายในสักนิดนึงค่ะภายในนะคะคันนี้จะได้เป็นเบาะหนังนะคะแล้วก็ตกแต่งภายในด้วยสีแดงเลือดนกนะคะนี่ ถุงลมนิรภัยนะคะ2ใบค่ะพวงมาลัยมีฟังก์ชันด้านซ้ายนะคะแล้วก็หน้าจอทัชสกรีนมีกล้องมองหลังขณะถอยจอดพร้อมเส้นแนะนำเส้นกะระยะนะคะแล้วก็มีกล้องบันทึกภาพหน้ารถให้ด้วยอันนี้มาจากโรงงานของ Toyota เลยนะคะก็คือกล้องบันทึกภาพหน้ารถถ้าเป็นตัวรองท็อปตัวกลางนะคะตรงนี้จะเป็นสีทองจะเป็นสีชมพูทองนะคะไม่มีกล้องบันทึกภาพหน้ารถนะคะแต่ว่ามี กล้องมองหลังขณะถอยจอดเหมือนกันเป็นปุ่มไม่ใช่ปุ่ม push start นะอันนี้ตัวท็อปได้ปุ่ม push start มานะคะแล้วก็ที่เปิดด้านนอกได้เป็นสีเดียวกับตัวรถซึ่งตัวท็อปคันนี้เมื่อกี้ที่พาไปดูเป็นโครเมียมนะคะแล้วก็ล้อแม็กที่แตกต่างกันก็รุ่น High คือรุ่นท็อปสุดนะคะก็ได้ออปชั่นเพิ่มขึ้นมาในเรื่องของความปลอดภัยมาตรฐานของ Vios นี้คือเขาให้มาอยู่แล้วนะคะตรงนี้นะคะนี่พวงมาลัยมีฟังก์ชันนะคะก็ควบคุมเครื่องเสียงนะโหมดนะคะจากหน้าปัดตรงนี้ก็ควบคุมที่พวงมาลัยได้เลยนะคะแล้วก็แอร์นะคะเป็นแอร์แบบดิจิตอลแอร์ออโต้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่มาดู เกะตรงนี้บ้างดีกว่า คันนี้นะคะอ่ะดูสักนิดหนึ่ง คันนี้ได้เป็น รถ ใช้งาน รถหน่วยงานนะคะคันนี้เป็นรถหน่วยงานนะคะตัวนี้เป็นรถหน่วยงานสนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะนี่คือแผงประตูนี่ค่ะ แผงประตูสีแดงนะคะสีแดงเลือดนกเนาะนะแล้วก็มีช่องใส่แก้วน้ำคันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะคะรอการเก็บงานรอการปรับสภาพอยู่นะตัวนี้ก็คือเบาะด้านข้างเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรนะคะก็คือว่าถ้าเบาะทรุดนะคะเราจะเอาไปหนุนเบาะให้นะคะนี่ตัวนี้คือตัวท็อปสุดนะคะคุ้มมากๆปี 2021 ไมล์ 150,000 นะคะ 399,000 น้ำหนึ่งจะบอกว่าจะมีเข้ามาใหม่ 2 คันนะที่เป็นตัวรองท็อปนะ ราคาเท่ากัน ซึ่งตัวนี้เป็นตัวท็อปราคาคุ้มมากๆเลยนะคะ มาดูด้านหลังสักนิดหนึ่งนะตัวนี้ ในส่วนของฟิล์มตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมีการ เปลี่ยนฟิล์มให้นะจ๊ะพี่จ๋าคือคันนี้อย่าเพิ่งดราม่าไปนะ เป็นรถเข้าใหม่ รอการเก็บงาน รอการปรับสภาพอยู่น้ำหนึ่งอยากมารีวิวให้เห็น ในเรื่องของรถที่เข้าใหม่เนี่ยคือโครงสร้างตัวรถโครงสร้างเดิม รถไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำแน่นอน อันนี้คือว่าเรารับประกันหากนำรถออกไปนะคะ เจอหลักฐานนะมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานมาได้เลย เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนค่ะ อันนี้คือรถแรกเข้าจริง ๆนะคะ ให้ดูรอบๆคันนะ คือบางอย่างนะ เห็นแบบร่องรอยพี่จ๋าเสน่ห์ของรถมือสองนะ อาจจะมีร่องรอยแต่ละจุดไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราเน้นย้ำนะคะ รับประกันเพราะว่าปกติแล้วทางเพชรยนต์เขาจะซื้อสดตัดมาเลย มีเล่มให้ทุกคันพี่มั่นใจได้นะคะ เปิดมา 26 ปีแล้วนะ เปิดมา 26 ปีแล้วค่ะอ่ะ อันนี้ที่บอกเยอะหน่อยนะ เพราะว่าบางทีรีวิวให้ดูด้านใน เอ๊ะทำไมเบาะไม่มีเป็นรถเข้าใหม่ค่ะนะคะ เป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่ แล้วก็คันนี้น้ำหนึ่งเห็นราคาที่คุ้มค่า แล้วก็เป็นตัวท็อปสุดสำหรับ วีออส ใครที่กำลังมองหารถเอาไว้ใช้งานนะคะ เป็นรถคันแรกหรือว่าให้น้องๆหนูๆใช้งานอยากได้รถที่สภาพ คือไม่ต้องเอาไปทำอะไรเยอะอะค่ะ ก็คือออกไปใช้ได้ยาวๆ ก็คันนี้มันเป็นตัวท็อปสุด ออปชันให้มาครบนะคะ วีออสเนี่ย ซ่อมที่ไหนก็ซ่อมง่ายอยู่แล้ว อะไหล่หาง่ายค่า maintenance ก็ประหยัดด้วยนะคะอ่ะมาดูด้านหลังเนี่ยให้ดูดิสเบรก4ล้อค่ะคันนี้นะคะแม็ก5ก้านสี two-tone ด้วยนะคะ อันนี้เป็นตัวท็อปสุดได้เซ็นเซอร์มีกล้องมองหลังนะคะ มีกล้องมองหลังแล้วพร้อมกับตัว เขาเรียกว่าอะไรอะตัวเส้นแนะนำเส้นกะระยะให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ยังมีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้อีกด้วยนะคะ เดี๋ยวหนึ่งเปิดด้านหลังให้ดู ใครที่สนใจก็สามารถทักเข้ามาได้เลย 0961984963 ค่ะ นี่มาดู ด้านหลังนะคะ เปิดน้ำมันให้ดูด้วย เปิดห้องเครื่องด้านหน้าให้ดูอีกต่างหากนะคะ คันนี้รถเข้าใหม่ค่ะ เดี๋ยวเก็บงานปรับสภาพแล้วยังไงนะคะ ถ้ายังว่างอยู่เดี๋ยวน้ำหนึ่งนำมารีวิวให้ได้รับชมกันอีกด้วย นี่ค่ะ ด้านหลังของ วีออส กว้างนะคะ กว้าง อ่ะนี่คือเขากำลังอยู่ในขั้นตอนการเก็บงานการปรับสภาพอยู่นะคะคันด้านหลังดูรอยเมคอาร์ตนะคะ ตัวนี้ยังกริบอยู่นะ เพราะว่าบางคันเนี่ยเวลาเขาไว้ มันใส่ของเยอะนะคะ หรือว่ากระเป๋าอย่างเงี้ยบางทีตรงเนี้ยมันจะถลอกเนาะนะ แต่อันเนี้ยคือยังสวยอยู่นะคะ ยังสวยอยู่นะ นี่ ล้อนะคะก็ได้เป็นล้อกระทะนะ ล้อยางอะไหล่นะคะ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะคะ เราใส่ให้ครบเลยนะคะ ซีลซิลิโคนด้านข้างค่ะ นี่รอยเมคอัพต่างๆ นี่นะคะ สีขาวไข่ไก่เดิมสวยเลยเนี่ยให้ดู รอยเมคอัพเดิมๆสนใจคันนี้ยังไงทักมาได้เลยหรือว่าใครอยากเข้ามาทดลองขับนะคะก็ทักมาหาน้ำหนึ่งก่อนได้เลยนะคะทักมาหาน้ำหนึ่งก่อนได้เลยนะคะเดี๋ยวเตรียมรถให้ทดลองขับหรือว่าปรึกษาในส่วนของไฟแนนซ์ได้เลยนะมาดูในส่วนของตรงนี้ต่อนี่ตัวน็อต อันนี้สภาพรถนี่ถือว่าสภาพสวยเลยนะคะอันนี้น้ำหนึ่งออกมารีวิวนะคะตรงจุดตรงที่เขากำลังเก็บงานอยู่นะก็รีวิวตรงนี้เลย ให้เห็นสภาพตัวรถแบบนี้เลยนะคะนี่ ใครที่สนใจทักมานะคะ0961984963 แต่ Vios นะตัวท็อปเขายังได้เป็นเสาอยู่นะได้เป็นเสา ก็ออปชั่นตาม Vios นั่นแหละเนาะนี่ อ่ะก็ได้เป็นเบาะหนังนะคะแล้วก็ความแตกต่างของตัวท็อปก็คือตัวนี้จะเดินตะเข็บด้ายสีแดง แล้วตัวนี้ก็มีกุญแจแบบอัจฉริยะนะคะถ้ากุญแจอยู่ใกล้ๆตัวนะคะก็สามารถเปิดปุ่มตรงนั้นปลดล็อกได้นี่ค่ะพวงมาลัยมีฟังก์ชันซ้ายขวา มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดเวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะคะจะมีกล้องด้านหลังนะคะปุ่ม push start นะคะกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าอันนี้ก็คือแบบว่ามารีวิวดักไว้ก่อนเลยนะคะคันนี้สำหรับตัวไฮใครสนใจทักเข้ามาได้เลย อ่ะ รีบมารีวิวก่อนไงเพราะว่าบางทีรถแบบเก็บงานแล้วปรับสภาพแล้วก็จะมีแบบว่าเซลล์ท่านอื่นๆเอามารีวิวเนาะอันนี้คือน้ำหนึ่งเอามารีวิวให้เห็นแบบสภาพแบบรถที่กำลังอยู่ในขั้นตอนการเก็บงานอยู่อ่ะ หาที่เปิดอ่ะเจอแล้วมาดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน สนใจนะคะทักเข้ามา สำหรับ Toyota Vios คันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ อันนี้ 399,000 เนาะ ผ่อนอยู่ประมาณ 6,900 6,800 6,900 นะคะตัวนี้นะอาจจะมีการเก็บงานในส่วนของฝ ากระโปรงมานะคะเล็กน้อยค่ะพี่จ๋าแต่ว่า ในส่วนของชนหนักด้านข้างไม่ชนมาแน่นอนพี่จ๋าดูตรงนี้ นี่เห็นไหม รอยเมคอาร์ตเดิมๆนะคะอาจจะมีการเก็บงานมาบ้างเล็กน้อยพี่จ๋าแต่โครงสร้างตัวรถโครงสร้างเดิมค่ะ บางทีรถรุ่นใหม่ๆออกมาเนาะนะคะก่อนที่เขาจะปล่อยหรือว่าเป็นรถหน่วยงานอย่างเงี้ยมาก็เขามีประกันชั้นหนึ่งอยู่นะคะก่อนที่เขาจะปล่อยบางทีเขาก็เคลมมาเนาะเล็กๆน้อยๆแต่ว่าชนหนักถึงโครงสร้าง ตัวรถไม่มีแน่นอนค่ะรับประกันตัวรถ ก่อนปล่อยเช็คในส่วนของแบตเตอรี่ดูในเรื่องของน้ำมันเครื่องค่ะคันนี้เป็น Duo VVTi นะคะ นี่ สนใจทักเข้ามาได้นะแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนะคะรอยเมคอัพต่างๆนี่ค่ะมีสติกเกอร์ข้อควรระวังเดิมแท้จากโรงงานสนใจทักมาหาน้ำหนึ่งได้เลยสำหรับ Toyota Vios 1.5 นะคะเครื่อง 1,500 ตัว High คันนี้นะคะปี 2021 ไมล์ 150,000 ค่ะ 399,000 สนใจยังไงทักมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวถ้าเก็บงานปรับสภาพเรียบร้อยแล้วยังว่างอยู่เดี๋ยวน้ำหนึ่งนำมารีวิวให้ได้รับชมกันอีกรอบหนึ่งด้วยนะคะ ก็ขอรายรับอยู่ประมาณคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 6,800 6,800 เกือบ 7,000 ขอรายรับอยู่ประมาณ 15,000 ขึ้นละกัน 15,000 16,000 ขึ้นละกันนะคะพี่จ๋าใครสนใจทักมาได้เลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพขออาชีพที่มีเอกสารชัดเจนนะคะ ขออาชีพที่มีเอกสารชัดเจน และตอนนี้มีโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ก็คืออันนี้บอกไว้ก่อนนะ อาจจะได้ดอกเบี้ยพิเศษ 3 ปี ดอกเบี้ยอยู่ที่ 1.39 1.2939 อยู่ประมาณนี้ 4 ปี 1.99 นะคะ พี่จ๋าทักมาหาน้ำหนึ่งได้ โปรโมชั่นพิเศษ ดอกเบี้ยพิเศษกำลังจะออก ทักมาได้เลยนะคะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนละกัน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ